กี่นาทีพี่ปูกี่นาที
อ่ะ อ่ะ
อ่า
อ่ะพี่วิน
พี่วินเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กลับมาเมืองไทย
ห่างหายไปนานมาก
ห่างหายไปนานแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็คือไปงานต่างประเทศมากกว่าอะไรเงี้ยครับนี่น่าจะเป็นแบบหลายเดือนเหมือนกันที่มีอีเวนท์ที่ไทยครับก็ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยครับผม
คือช่วงที่ผ่านมาแทบจะไม่อยู่บ้านที่ไทยเลย
ใช่แทบไม่ได้อยู่ไทยแล้วก็ทำงานจริงๆคือแบบช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบเตรียมตัวเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ประจวบกับงานของบริษัทผมมันยุ่งมากๆด้วยครับก็เลยแบบเราอาจจะห่างหายจากโซเชียลไปด้วยเพราะเราแบบต้องเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่ามาไทยได้แป๊บเดียวเดือนหน้าก็ต้องไปต่างประเทศไปรับรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเดือนหน้าก็จะมีงานรับรางวัลครับที่เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตที่เกาหลี
เป็นรางวัลอะไรอย่างไงนะครับ
เป็นรางวัล Rising Star ครับผมก็เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตแล้วก็โอ้ขอบคุณแฟนๆเพราะผมเห็นตั้งแต่แบบ process ตั้งแต่เขาประกาศรายชื่อ line up ว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนๆทุกคนแบบช่วยกันโหวตเข้ามาให้จนแบบเราได้
ซึ่งวินเป็น นักแสดงไทยคนแรกที่ได้รางวัลนี้
คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะอาจจะครับ
ตอนที่เขาบอกว่าเออเราได้รางวัลนี้เรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบที่ประเทศเกาหลีเลยซึ่งเป็นแบบโหประเทศแบบ ที่แบบอยู่ในวงการที่เป็นยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบดีใจมากๆที่แบบมีโอกาสได้ไปถึงต่างประเทศรับรางวัลต่างประเทศ
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราก็ต้องมีการเตรียมคำพูดไปขอบคุณพูดบนเวที
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากว่าจะพูดภาษาเกาหลี
อ่ะเฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าเรา
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
เป็นการฝึกซ้อมไปแล้ว
อันยองเซโย
วายแค่นี้เหรอ
อ่า พี่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่พี่กำลังจะบอกว่าเรา sample โอ้โห
โอเค
เออ
ครับ
ก็คืออยากอยากที่จะพูดเป็นภาษาเขา
ใช่ใช่ก็จะพยายามเดี๋ยวลองดูก่อนนะลองดูยังไม่ commit โอเค
อืมอย่างเวลาไปเมืองนอกนี่มันแบ่งเวลาดูแลธุรกิจเรายังไงบ้างเพราะว่ามันจะเปิดไลน์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อืมส่วนใหญ่ก็แบบ meeting ออนไลน์อะไรเงี้ยครับคุยกันออนไลน์แต่ว่าก็คุยกันตลอดไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยเราก็มีไลน์คุยกันตลอดแล้วก็มีแบบ meeting กันถ้ามันจำเป็นอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้คือธุรกิจไปถึงไหนยังไงแล้ว
ธุรกิจก็ไปเรื่อยๆครับก็อยู่ในช่วงที่แบบพอเราเริ่มมีหลายสาขาอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มทำให้มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเริ่มสร้างมาตรฐานให้มันแบบว่าคงที่มากๆครับเพราะว่ายิ่งมันแบบมีหลายสาขามากๆมันก็ยิ่งแบบคุมพวกเอ่อมาตรฐานได้ยากเหมือนกันอะไรก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรา
ตอนนี้คือเปิดไปกี่สาขา มีกี่สาขา
เอ่อตอนนี้ประมาณสิบสองครับ
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
จริงเหรอ แล้วพอมันเติบโตมันมีปัญหาอะไรให้เราต้องเคลียร์หรือต้องติดตามตลอดไหมครับสำหรับตัววินเอง
ใช่ โอ้โหทั้งวันครับตลอดตลอดปัญหามันเยอะมากคือมันพอมันเป็นสาย
โอ้โหทั้งวันเลยเหรอ
เอฟ แอนด์ บี อะครับมันเป็นอะไรที่มัน detail มากๆเรื่อง hygiene ก็สำคัญทุกเรื่อง operation ก็สำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วยิ่ง product ของผมเป็น product ที่มันต้องแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ยปัญหาเรื่องไฟไฟดับอะไรเงี้ยครับก็เป็นปัญหาหมดเลย
ที่หมอมันมีมีปัญหาแบบจุกแบบเนี้ยนะ
แต่วินก็แก้ไข
ใช่ใช่แต่ว่าเรามีทีมนะครับคือคือช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเราที่แบบอาจต้องทำเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีทีมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นเลเวลไปว่าปัญหาอย่างนี้ก็คือคนที่แก้ไป
เออเออเออ แต่จุกจิกปัญหา
แต่ก็รับมือได้ทุกเคสเลยใช่ปะ
อ่ะก็
รับมือได้ทุกเคสไหมหรือว่า
เริ่มจะไม่รับแล้วครับตอนนี้ <laughs> ครับผมก็รับครับรับมือครับคือเราก็พยายามเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมกำลังสร้างผมกำลังสร้างแบบมาตรฐานทั้งระบบของทีมงานผมด้วยให้ให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้คนรู้ว่าทุกคนรู้ว่าตรงไหนคือ
ไม่รับเรา ต้องรับสิเราเป็นผู้บริหาร
part ที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าทุกปัญหามันวิ่งมาถึงผมคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการได้ใช่ไหมวินเพราะงานเราก็ต้องทำงานหลักเราก็ต้องเอาแล้วก็อาชีพธุรกิจเราอีกอะไรเงี้ย
อันนี้
ก็พยายามพยายาม balance เวลาให้มันดีที่สุด
อันนี้ก็คือวินเป็นเจ้าเจ้าของคนเดียวไม่ได้มีแฟรนไชส์ใช่ไหม
ไม่ได้มีครับไม่ได้มีใช่
ทำไมเราถึงเลือกเป็นดูแลคนเดียวทุกสองสาขาเลย
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมมาตรฐานของมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วยิ่งเป็น product ที่แบบมันไม่ใช่แค่ handmade แต่ว่ามันเป็น heartmade ที่แบบว่าผลิตด้วยมือคนจริงๆทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากไปสเกลแบบนั้น
อืมอย่างนี้พอปลายปีมันเริ่มคิดไหมว่าเราอยากแตกลายทำอย่างอื่นไหมขยาย
โอ้มีครับมีอีกหลายแบรนด์ที่กำลังจะ launch ครับผม
อืมแต่
คือคือจะจะทำประเภทของกินขนมไปตลอดหรือว่ามอง
มีหลากหลาย ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่เป็นนักแสดงแล้วเหรอ
เป็นครับเป็นเป็นอยู่เป็น
อ๋อ
ยังทำยังยังยังรับอยู่ใช่ไหมวิน
อยู่เป็นอยู่ รับรับอยู่ครับรับอยู่ครับจ้างได้ครับจ้างได้
จริงเหรอ
ถ้าไม่งั้นถ้าเป็นนักแสดงแล้วสองเรื่องอันไหนจะมาก่อนกัน
<laughs> อะไรนะ
เรื่องที่แถลงไปอันไหนจะมาก่อนกัน
มีเด็ก
อินิมาสองมาก่อน
อ้าวจริงเหรอ
อ่า
ใช่ใช่กำลังจะถ่ายก่อนครับแต่ว่า
ยัง
Scarlet นี่ก็คือจะแบบถ่ายไปแบบช่วงต้นปีหน้าเลย
วินเคยได้ยินเรื่องแซวเรื่องสกาเลตไหมคะ
เรื่องแซวเหรอ
ว่า
เอาแบบว่าถ้าใคร
ว่าจะถ่ายจบกี่โมงเหรอ
ไม่ไม่จบไม่กี่โมงถ้าแบบว่าถ้าใคร
ใครไม่ว่างก็
ใครไม่ว่างที่ตายก่อน
ตายก่อนเลย
เออ
เออ
แล้วผมจะตายก่อนไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้ทุก
โอ้
ก็
ย
อุ๊ย
เอ้ยคือเราเยอะ
แต่ตอนนี้ทุกคนแย่งกันตายนะ
<laughs> แย่งกันตายใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็โหคิวแน่นกันหมดเลยใช่ครับผมก็แต่ว่าเขามีล็อกคิวไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
คือใครห้ามรับงานอะไรก็แล้วแต่เลยในช่วงเวลาที่เขาจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออซึ่งยังไงมันมันเราของวินประมาณแบบปลายปีหมดเลย
ของผมก็คือเดี๋ยวอินิมาสองนี่ใกล้จะเปิดมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว Scarlet เนี่ยอย่างที่บอกจะเป็นต้นปีหน้าใช่
ครับแล้วเดินทางบ่อยอย่างนี้มีเวลาฟิตหุ่นหรืออะไรไหมครับเพราะว่าสมมติมันเดินทางมันก็ต้องมีการเจ็บปวดบ้างสำหรับตัววินยังไงครับ
โอ๊ย
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างฟิตพอสมควรเลยครับ
ฟิตอันนี้คือเพื่องานหรือว่าเพื่อร่างกายของตัวเองเพราะไม่อยากให้เป็นไข้
ช่วงนี้ เพื่องานเพื่องานเพราะว่าเพราะว่าเราจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมก็คาดว่าคือน่าจะต้องใช้หุ่นพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเต็มที่
อ๋อ อันนี้คือลีนออกหรือเพิ่มอะไรยังไงครับ
ช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบบ lean แต่ว่าไม่ได้ lean มากเท่าตอนนี้ตอนนี้ผมว่า lean มากๆแล้วก็พยายามทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นด้วย
อืม
ครับ
ให้มันดูหนาขึ้นเหรอ
เหมือน
ใช่ให้มันดูหนาขึ้น
แล้วผลตอบรับน่าพอใจ
แล้วเป็นไงเป็นไงบ้างพอลงมาทีเสร็จปุ๊บนานๆมาทีก็ สร้างตำนาน
ก็มันเล่นมามันก็อยากจะอวดนิดนึงไงเอาพูดตรง
อ้า ย
กดตอนนี้ก็ได้อ่ะ
นี่ทำไม
ๆอะไรนะ
เรากดตอนนี้
ไม่มี insert ใช่ไหมใช่
เออไม่มี insert ถ่ายยากจังเลย
ขึ้นภาพตรงนี้ตึ้ง
ไม่มีบอกว่าเรา
อะไร
เออเออ
ไปดูในซีรีส์
เออ
อ่าใช่ใช่
จริงๆมันเขินไหมหรือว่ายังไงพอลงไปทีแล้วคนจะต้องมาแบบไฟลุกตลอดเวลาทั้งที่ไม่อยู่ทะเล
จริงๆมันก็แอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แอบ ลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบเออจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็เราก็อุตส่าห์ใส่ไว้รูปสุดท้ายไงแล้วเราก็แบบเขินจะเอาไว้รูปแรกมันจะดูแบบ
ดูดูตั้งใจไปเหรอ
เออตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบใส่ไว้รูปสุดท้าย
แต่คือนี่คืออยากที่จะให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมามัน
อยากให้คนรอติดตามซีรีส์อ่าเป็นแบบ spoil เล็กน้อย
จะมีโชว์ใช่ไหม จะมีแอบ
อะไรนะ
อ๋อ
โชว์โชว์
อ่าอ่าเอาละ
ไม่รู้ยังไม่บอกไง
อ้าวละ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าในภาคหนึ่งมันในภาคหนึ่งมันค่อนข้างที่จะโชว์เยอะ
เกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อน ใช
จน่เราบอกว่าไม่ใช่น้องวินแล้วให้เรียกว่าพี่
อ่า
พี่ครับตอนนี้ก็ต้องพี่คือหลังจากนี้เป็นพี่แล้วไม่มีคำว่าน้องใช่
อ๋อ เออเพราะอะไรเพราะเพราะว่าอะไรเพราะหุ่นมันเลยต้องให้เรียกพี่หรือว่าเพราะแบบว่าเข้มเข้ม
คือคือไม่มีแล้วเหรอ
<laughs> เพราะอะไรเดียว
คือยังไงคือยังไงอะ
เออ
โตแล้วเหรอ
เพราะหุ่นไงหุ่นเห็นไหมหุ่นก็แบบโตแล้วดูเป็นแบบร่างผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่ร่างน้องวิน
เอา
เออแสดงว่า
คือไม่มีแล้วน้องวินสามขวบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วห้ามเรียกน้องวิน
อ่าแสดงว่าวินก็ชินกับคำว่าร่างทองแล้วเพราะตอนนี้ร่างทองกำลังมา
เป็นร่างทองเหรอ
ก็พยายามอะพยายามทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าคือโจทย์ของผมอะยากมากๆคือผมมากินน้อยมากคือวันหนึ่งบางวันผมแทบไม่กินข้าวเลยอะไรเงี้ยกินแต่อกไก่ปั่นแบบวันละสี่ขวดทั้งวันนะครับกินแค่อกไก่ปั่นสี่ขวดแต่ว่าเราพยายามจะทำให้ตัวใหญ่ซึ่งแบบเราไม่กิน carb เลยมันก็ยากเหมือนกันที่แบบเราจะทำอะไรเงี้ย
พอคนพอคนเอ่อพอคนแซวเยอะๆพอเวลาเจอแฟนๆเขามีทักเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เรื่องหุ่นเหรอครับ
ร่างทองอ่ะ
เออรัดคออ่ะ
ก็มีก็มีแซวๆกันในออนไลน์เนี่ยแหละครับว่าแบบโหหน้าคิตตี้
อืม
body Marvel อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆหลายคนบอกว่า
พี่ขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อนไหม ขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อน
<laughs> ไม่ได
เออ้
รอดูรอดูรอดู
จริงๆเมื่อกี้วินบอกว่า
เอาไม่ได้
มันกินแต่อกไก่เดียวมันมีมุมที่จะแบบว่าท้อแท้ไหมว่าทำไมถึงไม่ไปกินมากะลองที่เราทำเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้กำลังจะโยงเข้าให้เลยแต่
เออ
เออ
โยงแล้ว
จริงๆมันมันมันท้อแท้มั้ย
ก็ก็คือบางทีแบบถ้ามันมี cheat day อะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องกินมากะลองผมก่อนอยู่แล้วใช่ซึ่งมันอยู่ชั้นเจ็ดด้วยไง
เออ อ๋อที่ไหนที่ไหน
ที่ที่นี่
อ๋อที่นี่อ๋อแค่ชั้นเจ็ดเออ
ที่นี่ ใช่พูดชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่นี่
เออ อ๋อ
ที่นี่
เออ
ชั้นเจ็ด
ตักวินเหนื่อยอยากกินของหวานเลย
แต่แสดงแสดงว่ามันก็มีอารมณ์บางทีรู้สึกว่าอยาก cheat day
ใช่ ใช่มัน cheat day ทุกคนมันแบบคือถ้ามันทรมานเกินไปชีวิตมันจะไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าสุรีตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขด้วยนะครับ
เออ
อืม
คือทานแล้วอร่อยแล้วก็แบบเออเป็น
อืม
cheat day ของเราได้
อะไรอย่างไปเมืองนอกมันมีกินเหรอหมายถึงอกไก่หรือว่าเอาไปเอง
เออ อกไก่ใช่ไหมครับถ้าถ้าไปเมืองนอกก็พยายามกินแบบโปรตีนแบบอกไก่จริงๆอะครับไม่ใช่อกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมและเราไม่ได้เจอวินนานแต่ว่ามันก็มีข่าวข่าวให้เราถามถึง
เอาละ
ครับ
อ่า
เอาละ
เออเป็นไงบ้างกับแคปชั่นอันนั้นกับแคปชั่นอันนั้น
ขออนุญาตถามแล้วกันได้เห็นได้ติดตามค่ะ
พี่ไม่รู้
ครับ
เป็นชิป
ว่าวินกับพี่แปลเหมือนกันหรือเปล่า
ครับผมเรื่องอะไรนะฮะ
Friendship friendship
เออเรื่อง
อ๋อ
ก่อน
friendship ไป
friendship
อ่ะ
ไหมล่ะกับ
friendship ก็ก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องที่อธิบายยังไงดีก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันครับผมก็ก็ความหมายตามนั้นเลยใช่
ตอนแรกตกใจไหมคะที่มันมีภาพออกมา
ตกใจไหมหรอถามว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราก็คือเราอ่ะไปทำธุระของเราที่ที่นั่นที่ที่เกาหลีอะครับผมแล้วก็ มีเป็นจังหวะพอดีที่แบบอ่ะเขาอยู่เหมือนกันก็เลยแบบอ่ะชวนเดินเล่นกินข้าวซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนอะไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
แล้วพอเราไปถูกจับตามองเนี้ยเราต้องใช้ชีวิตมันจะดูกดดันขึ้นไหมวิน
กดดันขึ้นไหมคือ
พอมันเป็นข่าวแล้วอ่ะ
ผม ผมก็มีข่าวเรื่องพวกนี้จริงๆมันมาตั้งนานแล้วนะแต่แค่แบบมันอาจจะแบบอาจไม่ได้รู้วงกว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอยู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหลายคนห่วงในเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องว่ามันมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ความเป็นส่วนตัว
ใช่เรื่อง
ขนาดไปต่างประเทศ คุณยังถูกออก
อ่ะตอนนั้นวินรู้ไหมว่ามีคน ยกขึ้นมา
ถ่าย
รู้ครับรู้ครับคือคือผมอยู่แบบอะไรแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตามเนี่ยครับก็ ควรได้ความเคารพในเรื่องของความส่วนตัว
อย่างพอเจออย่างนี้วินมีวิธีจัดการในตัวเรายังไงบ้างว่าหลีกหนีเดินไปหรือว่า อะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีอะครับ คือแบบเราจะเดินซ้ายปุ๊บอ่าเราไปขวาแล้วอะไรเงี้ยอ่ะตามไม่ทันตามไม่ทันผมเร็ว
เดี๋ยวนะสับสับขาหลอกอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ว่าแต่พอเจอแบบเนี้ยมันทำให้เรากลัวไหมคะกลัว
<laughs> ครับ
กลัวการในการใช้ชีวิตส่วนตัวไหมออก
หวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เลยครับไม่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกผมมีมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็แอบเห็นในโซเชียลมาอยู่ตลอดแล้วก็เรารู้สึกว่า ก็คือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนไปเลยเหรอเราไม่สามารถแบบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบเออมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไป
อยากบอกอยากบอกใครที่สมมุติว่าไปเจอวินในพื้นที่ต่างๆอะไร
ถึงแม้จะเป็น
ครับ
อย่างเงี้ย จะมีวิธีการยังไง
ก็ ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะแบบเห็นขอถ่ายรูปจบแล้วก็แยกย้ายอันนั้นเอาโอเคไม่ได้ติดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันนิดนึง
แต่แต่ด้วยความชื่อเสียงของคนที่อยู่รอบข้างเขาค่อนข้างได้รับ
เออ
ครับ
เวลาที่แบบเออ
ค่อนข้างที่จะเออแล้วโยงไปนู้นเรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปเราจะไม่กล้าไปด้วยกันหรือว่าไม่กล้าทำกิจกรรมด้วยกันอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนๆเรา
อืมสำสำหรับฝั่งผมเองอะผมรู้สึกว่าผมปกติเลยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมันมันคือเรื่องปกติของผมที่ผมจะไป hang out กับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่คือเวลาพักผ่อนเราก็น้อยมากๆอยู่แล้วอะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยผมว่าโหชีวิตผมก็คงเครียดมากๆเลยครับก็เลยแบบเออใช้ชีวิตปกติในส่วนของผมแต่ว่าก็ของฝั่งคนอื่นถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เห็นใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่แบบจะให้ทุกอย่างมันโอเคเพราะว่าเจตนาของเราคือเราเขาเรียกว่าไงคือแบบเราปกติอ่ะเออเราแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะกับคนไหนก็ตาม
แต่เพื่อนๆเราโอเคใช่ไหมเวลาเราไปอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนมีบ่นไหมอะเวลาที่ไปแล้ว
หรือว่ามีการแบบหรือว่ามีการแจ้งให้เพื่อนทราบตลอด
คือเพื่อนๆเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเขาจะชินกับผมละ <laughs> เขาจะชินแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวก็มีคนขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเพื่อนเข้าใจเข้าใจทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเรียกว่าช่วยกันดูด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบตามเราอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบอกเราแล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งการนะ
ก็เป็นไปด้วยใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
เป็นการ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่วิน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอินเสิร์ต